เติม Valorant ถูกจัดไวเกิน ผม JohnOlsen X Richman Shop จะมาแนะนำร้านเติม point สุดคุ้ม
เนี่ยครับ Richman Shop ผมล็อกอินผ่าน Facebook นะเนี่ยหา Valorant ก่อน เติม Valorant ลด 10%เติมง่ายกรอก ID ตัวเองเป็น ID นะ ID แท็กเกมอะเลือกโอนเงินผ่านธนาคารเว็บนี้เลย ข้อดีของเว็บนี้ก็คือถ้าเติมแล้วก็จะได้ Richman Coin ไว้เป็นส่วนลดครั้งหน้าก็ได้ สั่งซื้อเสร็จแล้ว ตอนนี้ 4 ทุ่ม 37 ใช่ไหม เขาการันตีว่า point เข้าไวภายใน 5 นาที เรามาดูกันว่าเข้าจริงไหมตอนนี้ผ่านไปแล้วนาทีนึงนะครับ มาดูกันว่า point เข้าไวภายใน 5 นาทีจริงว่ามาแล้วเนี่ย 2 นาทีเข้าแล้ว โอ้โห เว็บโคตรดีครับทุกคน เห็นปะผมไม่ได้โกหกเลยเนี่ย จัดเลยครับ เข้าไวจริง 2 นาทีเองเผลอๆนาทีกว่า ไวไวไวแนะนำ
เติมเว็บ richmanshop.com ไวจริง ถูกจริง ผ่อนได้มีเงินคืน แต่ถ้าใครสะดวกแบบเติมไลน์ก็แอดมาที่ @richmanshop มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง Go!
กลับมาแล้ว Lucky Coin ซีซั่น2 Comeback แจกใหญ่ พร้อมกับรางวัลอื่นๆ อีกเพียบ เอาไปเลย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Richman Shop รีบเลย ยิ่งเติมมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก